คุณเห็นด้วยปะครับ
บ่มีครับผม
บ่มีเลย
ครับผม
คิดจังใดเนาะบัดนี้จังไดจังเลี้ยงหนูได้ครับบ่มีคนเห็นด้วยนะครับ
ก็แรงจูงใจจากพี่แหละครับ
โอ้ขอบคุณมากครับจักเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยหรือมั่นใจในการเลี้ยงหนูจักเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็เกินแปดสิบพี่
เกินแปดสิบโอเคตอนนี้คือยังลองอยู่
ยังยังยัง
ขันมั่นใจกว่านี้ก็จัดเต็มกว่านี้อีก
ครับผม
โอ้ลูกหนึ่งในจักบอครับพี่
ปูนลูกหนึ่งได้ประมาณสิบสองบ่อพี่
โอ้เยอะมากสิบสองบ่อผมได้แค่เก้าบ่อ
เน้นๆแต่หินไว้
เน้นหินไว้เยี่ยมครับผมเยี่ยมแฟนอยากเลี้ยงหนูขอเลี้ยงหนูรู้สึกจากไหนนะครับเนี่ย
ครับผม
<laughs> บ่เห็นนำ
บ่เห็นนำมาเลี้ยงยังเนาะวันนี้เนาะบัดนี้จังไหนจังให้เขาเลี้ยงได้ครับบัดนี้นี่นี่ถือเงินอยู่ครับนี่เตรียมใจเขาพร้อมมันย่าง
ครับ ผมมันเนี่ยบริษัท
ว่าอยู่เจ้าผมบอกว่าออกประมาณสักหนึ่งมิล
อ๋อ
แต่เจ้าจัดออกมาเบิดนี่โผล่หัวมาเบิดนี่
ผมอยากมันกินบ่ได้นี่
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดเอียงเนาะอุบลหรือว่าจังหวัดอำนาจนั่นนี่เนาะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งที่นี่ครับวันนี้เข้ามาก็มาดูพื้นที่ครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ป่ามันเก่าครับอยู่ในกลางทุ่งนานะครับแล้วก็พี่เขามาทำโรงเรือนใหม่ขนาดใหญ่มากๆครับนี่ครับเนี่ยครับตอนนี้จุบ่อได้ประมาณห้าสิบบ่อนะครับแล้วแกจะขยายออกมาอีกนะครับเป็นการเริ่มต้นหนูชุดธุรกิจชุดกลางนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับนี่ครับเราก็ลงหนูเรียบร้อยครับหนูก้อนนี้ก็จะเป็นหนูเจ้าต่อไปครับอยู่ที่บุญทลิกนะครับก็อุบลเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับผม
บุญทลิกนะครับห่างที่ไม่รู้กี่กิโลนะครับโอเคเดี๋ยวผมแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อต้อมครับผม
ชื่อพี่ต้อมครับอยู่นี่อยู่ใดครับผม
อยู่อำเภอตะการครับผม
เอาหมู่บ้านก่อนครับ
หมู่บ้านบ้านแพงครับ
บ้านแพงตำบลครับ
คำเจริญครับ
ตำบลคำเจริญ
ครับผม
อำเภอ
อำเภอตะการพืชผลครับ
อำเภอตะการพืชผลจังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานีเนาะโอเคครับขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับอ่าเริ่มต้นน่ะคิดจะเลี้ยงหนูครับคิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูครับผม
อยากมีรายได้เพิ่มครับพี่
อยากมีรายได้เสริมปัจจุบันเฮ็ดหยังอยู่เนาะปัจจุบันเนาะ
ปัจจุบันก็เฮ็ดรายวันนี่แหละครับ ตามหมู่บ้านนี่แหละครับ
อ๋อ เฮ็ดงานอยู่บ้าน
ครับผม
เฮ็ดงานอยู่บ้านนะครับเฮ็ดหยังอยู่บ้านเนาะ
เฮ็ดต่อเติมเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนนี่ครับ
โอ้เป็นช่าง
เป็นช่างครับ
โอ้เยี่ยมมากๆครับก็คืออ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปกติแล้วก็
ครับ
เฮ็ดงานอ่าต่อเติมอ่าก่อสร้างอยู่ในหมู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
คันมีคนสนใจอยากติดต่อไปเฮ็ดโรงหนูให้เนี่ยสามารถติดต่อได้บ่อยู่แถวๆเนี่ย
ได้เลยครับผม
อ๋อได้เลยว่าติดต่อเบอร์ใดครับผม
ครับผม ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
แปดห้าหก
แปดห้าหกครับ
หกห้าสามเจ็ด ครับผม
หกห้าสามเจ็ดนะครับผู้ใดที่สนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงหนูอยู่แถวอำเภอตะการพืชผลหรือใกล้เคียงเนี่ยเฮ็ดหนูบ่หมูเป็นสามารถมาเยี่ยมชมแล้วก็จ้างไปเฮ็ดได้เลย
ได้ครับพี่
โอเคครับผมเยี่ยมมากๆครับผมโอเคครับวันนี้นะครับขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับตอนเริ่มต้นเลี้ยงหนูตอนแรกอะครับมีคนเห็นด้วยป่ะครับ
บ่มีครับผม
บ่มีเลย
ครับผม
คิดจังใดเนาะบัดนี้จังไดจังเลี้ยงหนูได้ครับบ่มีคนเห็นด้วยอะครับ
ก็แรงจูงใจจากพี่แหละครับ
โอ้ขอบคุณมากครับดื้อเอา
ดื้อเอาครับพี่
คือกันครับผมก็คือการเริ่มต้นตอนผมเลี้ยงตอนแรกก็มีคนสนใจเลยครับแม้แต่แม้แต่แฟนคนไกลตัวเองหรือทุกคนคือที่เขาไปเห็นด้วยเขาเป็นห่วงครับเขาแม่นว่าอันนี้เขาได้เขาเป็นห่วงว่าเอเลี้ยงไปมันจะเป็นยังไงเพราะว่าหนูเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงแบบเลี้ยงใหม่เนาะคนบ่ทันเข้าใจ
ครับผม
คันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเขาก็สนับสนุนอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องที่คนเฮ็ดมาปกติเนาะ
แม่นครับพี่
แต่ว่าอะไรที่มันแปลกใหม่มันก็มันคือโอกาสใหม่เด้ครับ
ครับ
อ่าเราต้องลองเบิ่งแต่พี่ก็ทดลองเลี้ยงมันมีคนสนใจแต่ว่าก็คือเลี้ยงค่อนข้างที่เยอะนะครับลงทุนชุดธุรกิจชุดกลางถือว่าเยอะมากๆครับเนี่ยอันนี้ลงทุนที่สี่สิบกว่าบ่อเนาะ
ครับพี่
ครับสี่สิบบ่อครับแถมมาสองชุดแล้วก็ตรงนี้จะขยายเพิ่มอีกแล้วก็ขยายฟังคุณไปเองเนาะแต่ตอนนี้ปัญหาคือบ่อบ่ทัน
ครับพี่ บ่ทันครับพี่
โอเคครับมั่นใจในตัวเองจักเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยหรือมั่นใจในการเลี้ยงหนูจักเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ เกินแปดสิบพี่
เกินแปดสิบโอเคตอนนี้ก็คือยังลองอยู่
ยังยังยัง
คันมั่นใจกว่านี้ก็จัดเต็มกว่านี้อีก
ครับผม
โอเคแถวนี้มีคนเลี้ยงหนูป่ะครับพี่
ก็มีครับ แต่มีก็กะปริดกะปรอยครับพี่
กระปิดกระปอยเนาะครับเนาะส่วนใหญ่ทั้งบ้านเขามาก็เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังเนาะ
ครับ ครับผม ส่วน ส่วนมากจะเลี้ยงหมูกับเลี้ยงวัวหลายครับ
อ๋อเจ้าคือแบกแนวผู้เดียว
ก็งัวควายก็พอมีอยู่พี่ก็อันนี้ก็เสริม
อ๋อ เสริม
ครับผม
โอเคขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนะครับในส่วนของบ่อฝั่งนี้ครับเนี่ยบ่อนี่ซื้อจักบาทอยู่แถวๆนี้ครับผม
ร้อยประมาณร้อยอะพี่
ราคา หนึ่งร้อยบาทอู้ถือว่าถูกมากๆครับความสูงแปดสิบความสูงสี่สิบความกว้างแปดสิบเซนเนาะ
ครับพี่
นะครับสองท่อนนี่ก็คือหนึ่งร้อยบาทถือว่าถูกในชุดหนึ่งกับสองร้อย
ครับผม
โอ้ถูกมากๆวันนี้ในในในบ่อครับในบ่อเนี่ยก็คือลาดพื้นเองเนาะครับเนาะ
ครับ ลาดพื้นเอง
อันนี้เทพื้นเองครับปูนลูกหนึ่งในจักบ่อครับพี่
ปูนลูกหนึ่งได้ประมาณสิบสองบ่อพี่
โอ้เยอะมากสิบสองบ่อผมได้แค่เก้าบ่อ
เน้นๆแต่หินไว้
เน้นหินไว้เยี่ยมครับผมเยี่ยมเนาะสำคัญคือหินเพราะว่าเขาเจาะไปเจอหินก็จะโอเคครับเนาะ
ครับ ครับ
ลมน้ำก็ทำเรียบร้อยครับเนี่ยใช้กันกัดแบบดีมากๆครับนี่กันกัดนี่ครับใช้กันกัดอะไรเรียบร้อยถือว่าโอเคมากๆนะครับโอเคฝาบอลคืออย่างที่แนะนำไปเนาะฝาบอลเนี่ยคือถ้าอยู่ในร่มแล้วครับแนะนำให้เป็นฝาบอสองชิ้น
ครับพี่
นะครับฝาบอสองชิ้นเพราะว่าคันชิ้นเดียวมันเปิดไปมันจะหักง่ายนะครับวิธีการแก้ไขก็เอาไม้ไผ่มามัดนะครับมัดหัวมัดท้ายแล้วก็จับไม้ไผ่เอาเด้อครับ
ครับพี่
เพราะงั้นมันจะหักเนาะโอเคแต่คันขยายบอต่อไปเป็นบอสองชิ้นตามที่แนะนำไปเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับผมนี่นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ถ้ามีคนสนใจครับ อยากจะมาเลี้ยงหนู อยากจะมาชมหนูอยู่นี่ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ปะครับ
ได้เลยครับพี่
โอเค ขออนุญาตครับ หมู่บ้านอะไรครับ หมู่บ้านใหม่
บ้านหมู่หมู่แปดบ้านแพงครับผม
หมู่แบดบ้านแพงครับผม
ตำบล คำเจริญ
ตำบลคำเจริญครับ
อำเภอตระการพืชผล
อำเภอตะการพืชผล
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
จังหวัดอุบลราชธานี ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
แปดห้าหก
แปดห้าหกครับ
หกห้าสามเจ็ดครับผม
หกห้าสามเจ็ดครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูที่อยู่แถวๆอำเภอตะการพืชผลหรืออำเภอใกล้เคียงเนาะ
ครับผม
แถวๆนี้ครับ อำเภอพะนาอำเภออีหยังแถวๆนี้เนาะ
ครับ
ม่วงสามสิบหรือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่นี่นะครับเนาะ
ครับ
อ่าแกเป็นช่างก็สามารถให้คำแนะนำเพราะว่าผมดูแล้วก็ทุกอย่างมันโอเคมากๆเนาะ
ครับ
ครับ วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอแม่เทนกับพี่อะไรเนาะ
ต้อมครับผม
พี่ต้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่แม่บ้านครับ สวัสดีครับชื่อชื่อหยังเนาะครับเนาะโอ้ยคืออยากอายเปิดบวกให้เห็นหน้าเนี่ยครับโอ้
บ่
เนี่ยนะคุณลูกสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเด็กหญิงพิมรพัฒน์วงศ์ขันชื่อเล่นน้องส้มโอค่ะ
โอ้ชื่อน้องสมโอชื่อเด็กหญิงอะไรนะ
เด็กหญิงพิมรพัฒน์วงศ์ขัน
เด็กหญิง พินรพัฒน์วงขันอ่าชื่อน้องสมโอครับ คุณพ่อเลี้ยงหนูรู้สึกไงบ้างหนู งงเลยครับนี่ทางนี้สวัสดีครับชื่อชื่ออย่างเนาะครับเนาะ
<chuckles> สวัสดีจ้า ชื่อโบจ้ะ
อ๋อชื่อพี่โบครับโอ้ยหน้ามืดแท้ทางนี้มันบ่เห็นได้เนี่ยมัน ชื่อพี่โบพี่โบครับขออยากสอบถามครับ ตอนแฟนอยากเลี้ยงหนูขอเลี้ยงหนูรู้สึกจากไหนนะครับเนี่ย
<chuckles> บ่เห็นนำ <chuckles>
บ่เห็นนำมาเลี้ยงยังเนาะวันนี้เนาะบัดนี้จังไหนจังไห้เขาเลี้ยงได้ครับบัดนี้นี่นี่ถือเงินอยู่ครับนี่เตรียมใจเขาพร้อมมันเนี่ย
เขาอยากเลี้ยง เขาดื้อค่ะ <chuckles>
เขาดื้ออ๋อบีบคอเลย อยากเลี้ยง
มันยากเลยเจ๊
<laughs> อยากเลี้ยง
มันโคตรมีเป็นบ่ยาก
บัดนี้ คิดจังไหนครับ ถึงมาอยากให้เลี้ยงหรือจังไหนครับความรู้สึกจริงๆครับแบบว่าเอ๊ะมันมันสิไปได้หรอหรือจังไหนครับผมความรู้สึก
ย้านมันไปบ่ได้ค่ะ
อืมย่านมันเลี้ยงแล้วมันบ่สำเร็จเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าหลายๆคนที่เลี้ยงหนูก็บ่สำเร็จในหมู่บ้าน แม่นบ่ครับ
ค่ะ
เขาเลี้ยงจักบ่ครับ
สิบบ่อ ยี่สิบบ่อนี่ล่ะค่ะ
อ๋อครับผมสิบบ่อยี่สิบบ่อครับก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงที่ปริมาณน้อยและบ่สำเร็จก็เบิ่งไปเนาะครับเนาะจังใดก็ได้ลงทุนแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ
โอเครอติดตามตอนต่อไป ครับสวัสดีครับผม
มันไอตัวนี้มันจะกดถึงทองเหลืองพอดี
แม่นมันก็ท้องเหลืองบ่ได้กดสายยาง
แมน ครับ ผมมันเนี่ยบริษัท
ว่าอยู่เจ้าผมบอกว่า ออกประมาณสักหนึ่งมิล
อ๋อ
แต่เจ้าจัดออกมาเบิดนี่โผล่หัวออกมาเบิดนี่
ผมอยากมันกินบ่ได้นี่
โอ้ <laughs> แบบนี้ถ้าทำแบบนี้มันไม่ช่วยอะไรครับหนูสิมานอนนี่มันก็กลายเป็นเรือนน้ำคู่มือเด้เบิดมือมันสินอนสิเลย แต่ว่าคันนี้มันอยู่ข้างในเนี่ยมันมานอนมันกับบกดทับไหมครับ มันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ครับ โอเค
คือการกัดนี่ช่วยให้อันเนี่ยมัน
กด subscribe ให้หรือยัง